ผมอยู่กับงานลุมเกี่ยวแปดสิบไร่นะผมด้วยรถเกี่ยวคันนี้คันนี้คันนู้นคันนู้นคันนู้นอีกแล้วก็คันนู้นอีกที่กำลังเกี่ยวอยู่นะครับผมตอนนี้มันเต็มนะครับเดี๋ยวเราไปเอารถดำมาใส่ได้เลยครับผม อ่า อันนี้สมบูรณ์สมบูรณ์ก็เต็มใช่ไหมเนี่ยฮะเต็มหรือหยุดเนี่ยเอา เต็มหรือพอเนี่ยลูกพี่ เก้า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 กับเต็มครับผม อ่า เดี๋ยวผมจะเอา เดี๋ยวผมจะเดินเดินมาแบบคือเดินเดินเดินมาส่งข้าวอ่ะด้วยกันนะคุณผู้ชมแบบไม่ไม่ต้องแบบ เออโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคือไม่ไม่ไม่ต้องไปรับอ่ะ นะครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ แต่ผมมองว่ามันมันน่าจะเสียเวลานะเอางี้เดี๋ยวทำแค่วิดีโอแรกๆก็พอเดี๋ยววิดีโอต่อๆไปเดี๋ยวเอาขับรถไปไปรับเลยไปรับรับถึงไปรับถึงที่เลยนะผม เนี่ยคันนี้ก็เต็มแล้วเนี่ย รับถึงที่เลยนะผมอ่า โอเคครับผมทีนี้เราจะมาดูกันนะว่าเราจะใช้รถดำคันไหน นะครับผมในการใส่ข้าวปีนี้รถอีแตนงั้นเหรอ รถอีแตนก็น่าสนใจดีอะเนาะ อืมเอาคันไหนวะเอ่อเบสหนักๆอยากฟังไหมเบสหนักๆอืมเบสหนักๆอ่ะเอาเบสหนักๆเบสเบสด้วยเบสหนักๆอะไรอย่างเงี้ยเอออยากฟังป่ะ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ อ่าคอกเกษตรใช่ป่ะล่ะ นี่คอกเกษตรเอาไหมคอกเกษตรเอาไหมสิบล้อคอกเกษตรนะครับผม อ่าเออว่ะหรือว่าเราจะเอาคันนี้ดีใส่ใส่ข้าวเนี่ย อ่าคันไหนวะ คันนี้อ่ะ คอกเกษตรเนี่ยเอาไหมฮีโน่เจ็ดร้อยเอาไหม เอาไหมผมว่าคันเดียวเอาเรื่องเลยนะเอามาดิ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 คันเดียวอยู่แล้วผมมองว่านะแล้วก็เดี๋ยวเอารถดำมาอีกสักคันหนึ่งนะผมสักสองคันนะผม เราจะใช้รถคือผมไม่อยากเอารถดำมาขนข้าวไงมันจะใช้งานผิดประเภทไงรถดำก็คุยขนดินนะผมรถรถไอ้คอกก็ไว้ขนข้าวนะผมก็ไม่อยากใช้งานผิดประเภทเท่าไหร่เอานี้เอาไอ้คันม่วงมาหรือว่าจะเอาคันนี้มา เอาไอ้คันม่วงไหม คันก็ม่วงไม่ม่วงได้ไง โอ้ยเอาคันนี้เปล่าไม่ไม่มันไม่ใช่คอกอะไร เอาคันม่วงเลยเนาะเอาคันม่วงแหละ อ่าฮะเอาคันนี้มาไม่ต้องเอาลูกนะผม ไม่ต้องเอาลูกมา อ้าวสองคันเลยนะคุณผู้ชมคอกสองคอกเลยนะผมเนี่ยโอ้โห เฮ้ย คอกคล้ายๆกันนะผมแต่ว่าไอ้ตัวนี้จะจะใหญ่กว่านะครับ นี่ ไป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  ไปเลยก็ไปเลย ไปเลยไปเลยมาแล้วครับมาแล้ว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 เยอะ อย่าฟังกันเลย มาเลยมาเลยมาส่งข้าวเลยเด็กๆมาส่งข้าวเลย มามามาส่งข้าวเลยเด็กๆมาส่งข้าวเลยมาส่งข้าวเลยครับผม มาส่งข้าวเลยครับผม คือพิธีเปิดงานเกี่ยวเราเปิดไปแล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นงานลุมตั้งหากนะมันตั้งหากอยู่แล้วนะคุณผู้ชมนะมันมันไม่ใช่งานมันไม่ใช่เดียวกันนะคุณผู้ชมนะมันไม่ใช่นะคุณผู้ชมมันเป็นได้ดักคุณผู้ชมครับ มันเป็นผู้อ่านดันไก มันเป็นใจนะครับคุณผู้ชมมันไม่ใช่เลยนะครับผม บัตรปากใต้นะครับผมบัตรปากใต้มันไม่ใช่มันไม่ใช่เลยมันไม่ใช่เลย มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาเลยมาเลยทุกคนมาเลยเนื่องจากว่ารถมันมีห้าคันไงคุณผู้ชมจะได้จะจะได้ไม่ต้องแบบว่ามารอเบียดกันไง อ๋อมันหันหน้าไปทาง มันหันหน้าไปทางไหนวะ มันหันหน้าไปทาง เอ่อ ที่ที่ส่งข้าวอยู่ฝั่งซ้ายดิ ที่ส่งข้าวอยู่ฝั่งซ้ายมันต้องมารถ รถส่งข้าวก็ต้องไปเบียดเลนขวาดิลูกเพ่ อ๋อมันเออมันก็ต้องหันหน้าเออถูกแล้วเอ้ยใช่หรือเปล่าไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ อ๋อมันต้องหันหน้าไปอีกฝั่งนึง ซึ่งหันหน้ามาฝั่งนี้มันย้อนแสงจัดเลยว่ะ ย้อนปะ ไม่เหลือ โอ้อะไรวะเนี่ย หาแต่เรื่องหาแต่เรื่องหาแต่ราว หาแต่ราวหาแต่เรื่อง ตอนนี้ราวหายเหลือแต่เรื่อง <laughs> อุ้ยไม่ใช่ตอนนี้เรื่องหายเหลือแต่ราวนะครับผม โอ้ไม่ใช่เอาอย่างนี้อย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมันส่งฝั่งนี้แล้วกันน้องลูกพี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ เดี๋ยวผมให้รถมายืนบนถนนเดี๋ยวให้รถเกี่ยวอ่ะมายืนบนถนนนะผมให้รถเกี่ยวจอดบนถนนแล้วก็เราอ่ะอยู่ตรงนี้นะครับผมเป็นไงล่ะ แทนที่รถเกี่ยวจะอยู่ข้างล่าง <laughs> อ่ะ อ๋อ เออนี่เดี๋ยวให้รถเกี่ยวมายืนอยู่บนถนนนะครับผม อ่ะ ตามจริงรถเกี่ยวต้องอยู่ข้างล่างใช่ไหมคุณผู้ชม ไม่ครับนี่รถเกี่ยวอยู่บนถนนนะครับผม เออ มารถทุกคันมานี่เลยรถทุกคันรถทุกคันรถคันไหนที่เต็มนะครับผม โอ้โหรถไม่ขับบอยเจริญมาแล้วว่ะ ไปครับไป เด้ เอ้ยไม่ใช่ดิไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวมันไม่รู้ความเร็วอีก โอ้ผมว่าความเร็วสักสักเก้ากำลังพอดีนะ ผมมองว่าสักเก้าเนาะคุณผู้ชมเนาะ สักเก้าสองเก้าอะไรเงี้ยเฮ้ยไม่ใช่สักเก้าสักสิบกำลังพอดีผมว่า ผมว่าแปดยังยังยังน้อยเกินไปว่ะ นะครับผม โอเค รอเพื่อนก่อนเลยพี่รอเพื่อนก่อนอ่า รอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อน รอเพื่อนก่อน รอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อนรอก่อนนะรอก่อน อ่า ได้เวลาแล้วพี่ได้เวลาแล้ว ปื้อได้เวลาแล้ว ปื้อ ช้างไอ้ช้างนะเต็มก่อนเพื่อนเลยนะผมช้างอะ ช้างไวไฟอะเต็มก่อนเพื่อนเลยนะผม <laughs> ช้างไวไฟแม่งไปก่อนเพื่อนเลยอะเล็กจัดเลยอะ นี่มันกดอะไรได้ปะ ทำไมมีปุ่มกด จริงคุณผู้ชมช้างไวไฟเต็มก่อนเพื่อนเลยนะครับ อ่า มันพอจะจอดได้สามคันไหม โอ้คันละอันเลยเหรอ ได้พอจะได้สามคันก็ได้ ได้ผมมองว่าได้นะ เอาไหนว่ารถมองไม่เห็นรถแล้วเอา ผมมองว่าได้นะสามคันน่ะ อ่ามันเต็มตอนนี้มันเต็มเต็มกี่คัน คันนี้ก็เต็มแหละคันนี้ไม่เต็มนะคันนี้แปดสิบกว่าเอง ไอ้ช้างเนี่ยเต็ม ไอ้เนี่ยมันติดช้างไง มันติดช้างมันติดช้าง ช้างมันทำไมมันเต็มก่อนเพื่อนเลยวะคุณผู้ชม เต็มเร็วมากนะผมสำหรับช้างเนี่ย ปึ๊บได้เลยครับผมได้เลย เสียงเสียงฟ้าร้อง เสียงฟ้าร้องเฉยเลย ในคืนที่ฟ้าร้องอ่าฟ้าร้องฉันละฟ้าร้องฉันเลย อ้าวช้างเทแล้วผมช้างเทเลย อ่าวรพจน์เทเลยวรพจน์เทเลย เอาเฮ้ยมึงไปขึ้นรถไอ้นั่นทำไมนะ โอ้สภาพ จะขึ้นรถเกี่ยว อ่าเทแล้วครับผมเทเลย ไอ้นี่ไอ้นี่มึงเบี้ยวอ่ะ <laughs> ปึ๊บอ่ะ อันนี้เทได้ไหมนะไอ้นี่ไอ้นี่ต้องจอดอย่างนี้ อ่าโอเคครับผม เทแล้วครับผมช้างไม่หมดก่อนเพื่อนเลยคุณผู้ชมพระเจ้า โอ้ช้างไม่หมดก่อนเพื่อนเลยอะ โอ้เจ้าช้างไม่แบบเร็วมากอะเต็มเร็วมากคือต้องอยู่ใกล้ๆรถเลยนะผมถ้าจะเต็มเร็วขนาดนี้อะนะ ต้องอยู่แบบ ใกล้มากๆอะเนาะ ต้องอยู่ใกล้ๆรถบรรทุกเลยนะผมถ้าพี่จะเต็มเร็วขนาดนี้ไปไปต่อต่อ อ่า ไปพี่ไป โอ้โห อันนี้เดินมาก็เก็บเอานะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะหลัง หลังจากนี้ก็เดี๋ยวจะอันนี้นะผม หลังจากนี้ก็เดี๋ยวจะเอารถนะผมรถไป รถไปใส่เอานะครับผมรถไปใส่ถึงที่เลยนะผมหลังจากนี้นะเพราะว่าเดี๋ยวไม่ได้เสียเวลาในการเกี่ยวของเรานะครับผู้ชมนะ โอ้ยมันจะค้างอะไรวะเนี่ยค้างไม่ได้หรอกผมกลัวคอมดับนะครับ อ่าปึ๊บ เกี่ยวอะไรครับเกี่ยวอะไร โอ้โหสภาพ เออ เกี่ยวกันเลยครับเกี่ยวกันเลย โอ้เหลือตรงนั้นดีกว่า เดี๋ยวเก็บหน่อยเก็บงานหน่อยเก็บงานหน่อย เก็บงานหน่อยครับผม อย่าให้เหลือนะครับผมอย่าให้เหลืออย่าให้เหลืออย่าให้อายเขานะครับอย่าให้อายเขานะครับผมว่าน่าจะไม่กี่ อี พี หรอกคุณผู้ชมเพราะว่ามันเร็วมากนะครับมัน เพราะว่ามันคือมันเร็วอ่ะ มัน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 ใช้ เอ ไอ ได้แล้ว เอ ไอ มันเกี่ยวเร็วอ่ะ ไม่กี่ อี พี หรอกไม่ไม่ไม่นานเท่าฟาร์มยี่สิบสองนะผมบอกได้เลย ห้าคันเท่ากันแต่ว่างานนี่ออกปึ๊บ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 เลยนะผมนะ ห้าคันเท่ากันแหละแต่ว่างานนี่แบบ ออกเร็วนะครับเชื่อผมผมใส่เอาใส่เอาอะผมม้วนเอาม้วนเอาแป๊บเดียวอะ ดีไม่ดีสิบกว่า อี พี ด้วยซ้ำมั้งเนี่ย ปึ๊บเด้สิบกว่า อี พี ก็เสร็จแล้วเนี่ย โอเค โอ้โหมันชนต้นไม้ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยชนต้นไม้แล้วช้างตู้แอร์ครับช้างตู้แอร์ช้างแอร์ครับช้างแอร์อุ้ยใช่ ช้างช้างแอร์ครับไม่ใช่ช้างแอร์ เนี่ยชอช้างวิ่งหนีอู้ตู้แอร์ขูดตู้แอร์ขูดอืม มาตรงนี้เลยมาตรงนี้เลยมาตรงนี้เลย จอช้างวิ่งหนีครับผม เหมือนไทยสิงจะเหมือนไทยสิงจะเสร็จแล้วนั่นน่ะ ลงแล้วครับผมช้างลงแล้วครับผม ช้างไฟไฟลงแล้วนะครับช้างไฟไฟลงแล้วชื่อดีเลย เดี๋ยวผมเล็งให้ตรงก่อนนะคุณผู้ชม เล็งให้ตรงตามรอยนะครับผม อ่าแล้วก็เดี๋ยวเอาอันนี้เต็มนะครับผม เดี๋ยวผมไปเอาฝั่งนู้นลงงานก่อนนะครับคุณผู้ชม อ่ามันเป็นงานลุมครับมันเป็นงานลุม นะครับผม มันเป็นงานลุมนะครับ เอาทำไมไม่หมุนล่ะพี่ เอาโอ้ มึงไม่เทเลยเหรอเนี่ยโอ้โห ไม่เทไม่เท่าไหร่เราไม่ดูเลยนะ โอ้ไม่เทเลยอะอะไรจอดตั้งนานเนี่ย ผมก็นึกว่าเทไปตั้งนานแล้ว ทำไมข้าวสั้นจังวะ โอ้เสียงเทข้าวนี่ ดูกรอบมากเลยนะ เออมาแล้วมาแล้วเออ ปึ๊บเอา โอ้ใจเย็นๆ อ่าไป ปึ๊บเออเกี่ยวครับผมเก็บงานนะครับคุณผู้ชมตรงนี้เป็นจุดที่ เอ ไอ เกี่ยวไม่หมดนะครับ ปึ๊บนี่ต่างกันจากความยี่สิบสองเลยไหม โอ้ อ๋อ ต่างกันจากของฟาร์มยี่สิบสองเลยนะครับผม โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่นี่ไม่ใช่นี่ เดี๋ยว เดี๋ยวผมต้องมาขับนาบุญซะแล้วเนี่ยคุณผู้ชม โอ้ไม่มองไม่เห็นเลยวะเออขยับหน่อยขยับหน่อยเออแน่ จดจ้าครับผมจดจ้าเย้ย คล้างนะผมคล้าง แวบช่วยหมุนโชว์หมุนโชว์บนถนนเลย หมุนบนถนนโชว์อย่าตกนะลูกพี่อย่าตกอย่าตกว้าวหมุนบนถนน โชว์ไปเลยนะผมเมื่อกี้โอ้โห ปึ๊บนี่โอ้โหดูดูหน้าหน้ากากไอ้บอยเจริญเนี่ยคุณผู้ชม สุดยอดเลยว่ะโอ้ยเด้งแรงจังเลย เก็บดีๆลูกพี่นะ เอาวรพจน์มาตรงนี้เลยลูกพี่ ไปเลยลูกพี่ คนละคนละทางเลยลูกพี่จะได้เสร็จเร็วๆ คนละทางเลยนะ ว้าบเดี๋ยวคนละทางไปเลยคนละทางไปเลยเอาเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยนี่แม่งมึนอะไรวะเนี่ยเอาเดี๋ยวไม่ใช่อีกโอ้ย อันนี้มันมึนอะไรวะเนี่ยโอ้ยแล้วมึงเลี้ยวมาทำไม แล้วเกี่ยวมาแบบนี้เขาจะเกี่ยวกันยังไงทีนี้โอ้สภาพว่ะ โอ้ แม่งเกี่ยวตัดมาเลยอะอะไรวะเนี่ย ผมแล้วปวดหัวกับเออวยหัวขวดจริงๆ เฮ้ยไม่ใช่ เอ ไอ หัวขวด ไอหัวขวดไอหัวเป็นขวดที่มัน น่าปวดหัวจริงๆแม่งเกี่ยวตัดมาเลยอ่ะ โอ้ยแม่งเกี่ยวตัดมาเลยอ่ะอะไรวะเอา ฟืบเอา มึงโอ้โหนี่ขนาดผมเล็งแล้วนะคุณผู้ชม อ่าลองไปดูดิ เออเนี่ยมันไปเกี่ยวไปอย่างเงี้ยโอ้โหแล้วมึงดูมันตัด แล้วคนดูดูดูมันตัดดิโอ้ แปลงนี้มีน้ำปะเนี่ยเอาไม่มีน้ำทำไมไม่เปิดล่ะ เปิดน้ำดิเออ เปิดน้ำเปิดน้ำ เนี่ยสองคันก็มาเกี่ยวฝั่งนี้นะครับผม มีหนึ่งคันที่กำลังจอดอยู่นะครับผมตอนนี้ก็คือสมบุญพัฒนานะครับคุณผู้ชม ไปเลยลูกพี่ไปเลยสมบุญพัฒนาก็จอดอยู่นะครับตอนนี้ ก็ มันเหลืองาน อันนี้เต็มหรือว่ายังไงเนี่ยอ๋อเต็มนะครับผม ไปเดี๋ยวเอาไปเทเดี๋ยวเอาไปไอ้นี้ก่อน ปีนกันนาปีนกันนา ปีนเลยครับไปเลยโอเคโอเค โอเคโอเคโอเค โอเคเลยโอเคเลยนะครับผม มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว โอ้ นี่ครับช่างบอยจัดให้นะครับผม นะฮะ ปึ๊บปึ๊บเทเลยครับเทเลย โอ้มองเห็นพอดีนะครับผม โอเคมีอันไหนที่จอดบ้างตอนนี้อ่ะ โอ้นี่เต็มว่ะคุณผู้ชม อ่ะเอาไหนๆก็มาแล้วไปเดี๋ยวเทเลย ไปด้วยกันเลยไป อ๋อ ไหนๆก็มาแล้วเอาไหนๆก็เทแล้วเอาไปไปเทหมดเลยนะผม โอ้โหรถมาบริการฝั่งนี้น้อยรถอ่ะ หรือว่าเราจะมาเทแบบนี้ตลอดวะดีวะเออทำแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะคันไหนเต็มผมขับมาคันไหนเต็มผมขับมาอย่างเงี้ยเออว่ะดีเหมือนกันนะ เนาะดีเนาะคุณผู้ชมเนาะผมว่าดีนะ มันดูแบบดูดีกว่านะ โอเค เอาเทดิ เอาทำไมหันไปไม่ได้เอาค้างอีกโอ้ โอ้เทดิ เอาทำไมหันไปไม่ได้ล่ะเอา เอาโอ้สภาพ ผมไม่หันก็ได้ ข้างหลังเต็มยัง ข้างหลังเต็มแล้วนะผม โอ้โห วิดีโอนี้สุดยอดจัดเลยว่ะคุณผู้ชมนี่ครับ อ๋อนี่แหละครับผมนี่เลยนี่เลยมันต้องพ่อหนุ่มคนนี้ครับ ข้างหลังสมบูรณ์นะครับเออไปทำแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะแบบว่าเอ้าผมจะขึ้นข้างหลัง ปุ๊บแน่ อ่าผมเก็บงานนะผมขับสมบูรณ์เก็บงานนะครับ อู้มันต้องลงลึกมากๆเลยนะเนี่ยมันถึงจะมันถึงจะเกี่ยวให้เนี่ย มันไม่เหมือนไฟยี่สิบสองนี่หว่าไฟยี่สิบสองไม่มันไม่ต้องลงลึกก็ได้นะ โอเคครับผมประมาณนี้แล้วกันนะผมเดี๋ยวปิดไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะผมสำหรับวิดีโอนี้นะครับดูต่อวิดีโอหน้านะครับ อ่าไม่รู้จะกี่ อี พี นะครับผมติดตามไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมนะติดตามไปเรื่อยๆนะครับผมสวัสดีครับ เฮ้